มากันที่ตัวแทนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะคะ ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ เพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันกิจกรรมวิ่งโคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนพฤษภาคม โดยในวาระที่สองนะคะ ก็เป็นการมอบเงินสนับสนุนการจัดกิจกรรมวิ่งโคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ โดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน แล้วก็รับมอบเงินสนับสนุนในการจัดการแข่งขันโคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า จากทางด้านนายมานพหงคำเมืองนะคะ หัวหน้ากองเดินเครื่องโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมวิ่งเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท โดยมีนางสาวธีรรัตน์ร่มรื่นผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา ร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบเงินในครั้งนี้ค่ะ โดยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทางสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา และโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กำหนดจัดกิจกรรมการแข่งขันโคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณอ่างพักน้ำตอนบนโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา บ้านเขายายเที่ยง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเมืองกีฬา Sport City ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศในด้านอุตสาหกรรมกีฬา Sport Industry ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว Sport Tourism สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ทั้งนี้ค่ะ การแข่งขันโคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ ได้เปิดรับสมัครผู้ที่มีความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ทางเพจ Facebook โคราชลอยฟ้ามาราธอน สองพันยี่สิบห้า เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าจะครบจำนวน สามพัน คนเท่านั้น เต็มก่อนก็ปิดก่อนนะคะ ระยะวิ่งที่เปิดรับสมัครมีทั้งหมด สาม ระยะได้แก่ ห้า กิโลเมตร ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ระยะทาง สิบ กิโลเมตร ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท และระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ค่าสมัครราคา หกร้อยห้าสิบ บาท โดยราคานี้ไม่รวมค่าธรรมเนียมของระบบสมัครและชำระเงินนะคะ